ได้เด้อ ซื้อกรุงเทพห้าสิบ ซื้อก็ไม้อีกสิบเด้
อืม
ยี่สิบเด้สามสิบ
ถูกหลายอยู่เห็นไหมล่ะไปทำบุญด้วยกัน อืม
ดวงเราก็ดู
<laughs>
ทำอีกทำสองวันเลย
ค่ะทำทำงวดต่อไป แล้วก็ไปถวายต้นไม้ในวัดอีก <laughs> แมน
โอเคโอเคโอเคนี่เด้อทำในความตื่นเต้นอยู่
ค่ะ จ้ะ โอ้ตื่นเต้นอยู่ อันเจ้าของยังไม่ทันได้ตรวจลอตเตอรี่จักใบ
อืม
<laughs> เอาแค่รางวัลที่สองพอ
จ้าจ้าโอเคโอเค
<laughs> โอ้ยเนาะ เบื่อจริงๆ <laughs> แก มันออกไปตรงไหนวะ นะห้ามปิดสิ ปิดยังไง ปิดไม่เห็นไป หามองปิดสิ โจก็หาไม่เจอ กดปิดด้วย <laughs> มันไปตรงไหนไม่รู้ โทรศัพท์แม่นะ ออฟ ออฟ เออโอเค เดี๋ยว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 ระวังกระจกแตก แรงเหวี่ยงเยอะ
อืม
ต้องมาทางนี้บ่อยๆ มันจะได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะได้เป็นทางใช่ไหมมันก็เป็นทางนั่นแหละ พี่ชอบขับรถถ่ายวิดีโอเด้อ
แกถูกหวยบ่อยเลย
บอกว่าไปบ้านปื้ม ไปดู
ไม่ แกถูกหวยบ่อย
ไปดู ไม่ถูกหวย ไม่ถูกบ่อยดอก
อืม
ต้องซื้อกระจกแกถึงจะถูก
บอกไปซื้อ ตัวนี้บอก โอ้
แกซื้อกับคนอื่นที่ไรไม่ค่อย
นี่ก็ใช่ใช่ไหมนี่ ยาวไปนู่นเลย ไม่ใช่ที่นู่นเลย
พ่ออยู่ไหมปุ๊บ มาสักคำ
ดูมั้ง แกจะไปไหนกันไม่อยู่
ยังมึนหัวไม่หายเลย
เหมือนหัวทุเรียนอ่ะ
เมาทุเรียน <laughs> เมากลิ่นทุเรียน
อ่าเดี๋ยว
ฝนมันไม่เห็นตกเลยเนาะ มันร้อน
เลยเลี้ยงเลยเดี๋ยวแต่แต่มันไม่ตายแล้วเนาะ
โอ้มันมันตายยาก มันไม่ค่อยชอบ
ถอยถอยเข้าไปดีกว่าเนาะ
โอ้แกเผาถ่านดิ
โอ้ดู